ครับวันนี้เกร็ดความรู้ช่วงท้ายผมจะมาเล่าในเรื่องของการเตรียมงานโครงสร้างสำหรับทำห้องน้ำ ในตัวบ้านครับ ว่าเขาทำโครงสร้างกันยังไงบ้างครับเราสังเกตไหมครับว่าช่างก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น ผู้รับเหมาหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยครับในโซนที่เป็นโซนของคาน โซนนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำ ครับ เขาจะเหลือเหล็กไว้อยู่ประมาณสัก สิบเซน เพื่อที่จะเทตรงนี้เขาเหลือไว้ทำไมครับอันนี้มันก็จะมีคำถามของเจ้าของบ้านถามไว้ก็คือเขาจะเอาเหล็กสอดเข้า เพื่อที่จะวางเหล็กทั้งหมด ในห้องนี้ครับแล้วก็เทเป็นเขาเรียกว่าเท on ground ก็คือตัว on ground ก็คือว่าเทเทสำเร็จ ในตัวของ พื้นที่นั้นเลยครับก็คือตรงบริเวณที่เราจะมี โซนที่เป็น ห้องน้ำ หลังจากที่เราเขาใส่ sleeve อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเขาก็จะ ผูกเหล็ก สองชั้นก็คือเหล็กเป็นสารเป็นตะแกรง แอดอยู่ที่ประมาณยี่สิบหรือสิบห้าเซนแล้วแต่ว่าผู้ออกแบบหรือว่าวิศวกรเขาออกแบบไว้ให้เราครับเพื่อที่จะทำงานพื้น สำเร็จ ของตัวของห้องน้ำทั้งหมดครับก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องที่มันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวคานคือห้องน้ำจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวของคานคอดินเลยครับหรือแม้แต่ว่าพวกชั้นสองชั้นสามที่มีห้องน้ำก็ใช้สูตรเดียวกันครับไม่ต่างกันกับการการทำงานที่จะเตรียมงานโครงสร้างของห้องน้ำพื้นของห้องน้ำแล้วก็ในการเทเทปูนเนี่ยของพื้นพวกนี้เขาก็จะใส่ตัวกันซึมเข้าไปด้วยครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำไม่ไม่ให้มีผลกับอนาคตในเรื่องของการซึมการรั่วของห้องน้ำของพื้นห้องน้ำครับก็ตัวนี้ จะเห็นว่าทุกหลังอย่างที่โครงการไอบริดเราก็จะมีการวางแผนก่อนครับอย่างนี้ครับเวลาเขาเทปูนซึ่งมันอาจจะทำงานยากนิดนึงแต่ว่าเพื่ออนาคตหรือว่าเพื่อวันข้างหน้าในการทำงานแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของการรั่วซึมของห้องน้ำด้วยครับก็วันนี้ผม มีเกร็ด ความรู้ในเรื่องของการทำโครงสร้างห้องน้ำแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกเจ็ดวันผมมีอะไรมาฝากบ้างตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ